แอรอน ฮิลฟื้นจากตามหลัง 3-1 เฟรม ขึ้นมาเอาชนะอาลีคาร์เตอร์ไปอย่างขาดลอย 4-3 เฟรม และคว้าตำแหน่ง 16 ครั้งสุดท้ายของเขาไปได้ นักสอยคิวชาวไอริชต้องเจอกับปัญหาซ้ำสองในเฟรมที่ 4 เมื่อคาร์เตอร์แทง maximum break 147 แต้ม เป็นครั้งที่ 4 ในอาชีพของเขา ส่งผลให้ฮิลต้องเสียเงินไป 2,500 ปอนด์ ซึ่งตอนนี้เขาพร้อมแบ่งเงินรางวัลเบรกสูง หลังจากทำ 147 แต้มแรกในอาชีพของเขาได้เมื่อต้นสัปดาห์นี้ ฮิลได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันยอดเยี่ยมในการคว้าชัยชนะติดต่อกัน 3 ครั้ง และยังคงรักษาความหวังในการคว้าถ้วยสตีฟเดวิสเอาไว้ได้ หลังจากเอาชนะสตีเฟนแม็กไวร์และไคเรนวิลสัน ในการแข่งขันอู่ฮั่นโอเพ่นเมื่อสัปดาห์นี้ นักสอยคิววัย 23 ปีผู้นี้ เริ่มมั่นใจว่าความก้าวหน้าใหญ่กำลังรออยู่ข้างหน้า ตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับบททดสอบอันเข้มข้นอีกครั้ง กับสายปืนกลเล็ก แจ็คลิสวิสกี้ ผู้ซึ่งเอาชนะเจ้าซินถง แชมป์โลก 4-1 เฟรม ฮิลกล่าวว่า ผมรู้สึกว่าเกมของผมดีพอๆกับคนอื่นๆ เมื่อผมลงเล่น ผมแค่ต้องเล่นให้บ่อยขึ้น ผมแข็งแกร่งขึ้นและมีประสบการณ์มากขึ้น ผมรู้สึกว่าผมสามารถเล่นกับเด็กพวกนี้ได้ทุกสัปดาห์ ผมไม่แปลกใจเลยที่ชนะแบบนี้ แต่ผมดีใจสุดๆ กับวิธีที่ผมทำแบบนั้นที่นั่น ตอนที่เขาทำเต็มที่ ผมคิดว่าเขาคงอะดรีนาลินเต็มเปี่ยม ผมเลยบอกกับตัวเองว่านี่อาจเป็นโอกาสของผมที่จะคว้ามันมาได้ ผมขโมยเฟรมได้สำเร็จจนได้ 3-2 เฟรม และเบรกได้ดีจนต้องตัดสิน ผมเล่นเฟรมสุดท้ายได้อย่างแข็งแกร่งพอสมควรเช่นกัน แจ็คสันเพจแสดงฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยมในการเอาชนะแชมป์เก่านิวโรเบิร์ตสัน 4-1 เฟรม และผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปพบกับชอนเมอร์ฟี่ ทั้งคู่เสมอกันที่ 1-1 เมื่อเพจเริ่มมือเคลื่อน เบรก 65 51 และ 61 ช่วยให้เขาตีได้ 3 เฟรมติดต่อกันและปิดท้ายชัยชนะที่สำคัญ มาร์คเซลบี้แชมป์โลก 4 สมัยโชว์ฟอร์มเหนือชั้นเอาชนะเหลยเปปาน แชมป์สกอตติชโอเพน4-0 เฟรม เบรกที่ 119 75 55 และ 87 ช่วยให้เจสเตอร์จากเลสเตอร์กวาดชัยชนะได้ภายในเวลาเพียง 1 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้น คราวนี้เขาจะลงแข่งขันกับวูยี่เฉอ ซึ่งเอาชนะคริสวาเคลิน 4-2 เฟรม จงเย่หลวง สร้างความตกตะลึงการเอาชนะจรวดทางเรียบมาร์ควิลเลียมส์ ราชาครูซิเบิล3สมัยไปอย่างขาดลาย 4-1 เฟรม และคว้าตำแหน่ง 16 สมัยสุดท้าย โจทำคะแนนสูงสุด 136 แต้ม และตอนนี้ต้องเผชิญหน้ากับแบร์รี่ฮอว์กิน ผู้ชนะทอมฟอร์ด 4-0 เฟรม